สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจกันดูทุกคลิปทุกแผ่นทุกม้วนนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธนบัตรอีกนะครับ เป็นเรื่องของธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตร ชนิดราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทใน สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นธนบัตร แบบที่ สิบห้า นะครับ แบบ สิบห้า นะครับบางท่านยังไม่ทราบนะครับว่า ธนบัตรแบบที่ สิบห้า รัชกาลที่เก้า อย่างเงี้ยมีสองรุ่นนะครับ มีสองรุ่นนะครับ มีสองรุ่นนะครับ เราเผินๆว่า ก็ดูกันง่ายๆว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นโพลีกับรุ่นที่เป็นกระดาษนะครับนะครับนะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่มีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะครับ บางท่านก็ยังไม่ทราบว่าข้อแตกต่างนั้นคือจะแตกต่างยังไงบ้างนะครับระหว่างโพเอ่อโพลีกับกระดาษคือมันแตกต่างกันอย่างอย่างนะคือใช้โพลีกับใช้กระดาษมันข้อแตกต่างปกติอยู่แล้วนะครับนะครับ ดูกันดีๆครับ ดูกันดีๆคนช้าๆดูกันไปนะครับ ว่าอันไหนคือข้อแตกต่างของระหว่าง ธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทแบบ สิบห้า ที่เป็นรุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับ รุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้ครับ รุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้นะครับ รุ่นหนึ่งคือรุ่นที่เป็นโพลีนะครับนะครับ นะครับเอ่อ เอาออกมาประกาศให้เริ่มแจกจ่ายแลกกันก็วันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร คูณด้วย สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ด้านกว้างด้านยาวนะครับนะครับ สีหลักก็เป็นออกสีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าๆนะครับ ภาพก็เป็นภาพประธานก็คือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่เก้านะครับ อยู่ตรงขวามือนะครับ อยู่ตรงขวามือทั้งสองอันจะคล้ายกันเลยครับนะครับ ตรงขวามือนะครับ แล้วก็จะมีรูปครุฑนะครับ รูปครุฑ รูปครุฑ นะครับ รูปครุฑ อยู่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยแล้วก็เลขบอกชนิดราคานะครับ จะ ก็จะเป็นรูปแบบที่ส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายกันนะครับ จะคล้ายกันนะครับ ครับ แล้วก็ เว้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เป็นลายน้ำนะครับ ลายน้ำนะครับ ลายน้ำ ลายน้ำจะอยู่ข้างบนนะครับ ลายน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ลายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆ แล้วตรงนี้เป็นเอ่อ เป็นว่างแล้วก็มองเห็นเป็นเลขเลขห้าสิบนะครับ เมื่อเราเนี่ยจะเห็นเป็นเลขห้าสิบอยู่ข้างใน พลาสติกสีขาวนี่นะครับ นะครับ นะครับ นี่นะฮะ นี่คือ นี่คือชนิดราคาห้าสิบบาทแบบที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นดาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นดาวนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือชนิดราคา ห้าสิบบาทแบบที่หนึ่ง ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ภาพ พระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ ด้านขวามือก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ตรงนี้นะครับ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น กล้องโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ลูกโลกนะครับ อันนี้ลูกโลกนะครับ อันนี้เป็น กล้องจุลทรรศน์กับลูกโลกนะครับ นี่คือภาพของ รัชกาลที่สี่นะครับรัชกาลที่สี่นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเมื่อปีพศสองสามสี่เจ็ดถึงสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็มี ชนิดราคานะครับชนิดราคานะครับ คุดนะคุดคุดหน้าคุดหลังจะตรงกันนะครับอันนี้นะคุดหน้ากับคุดหลังจะตรงกันนะครับเมื่อส่องแล้วก็ จะไม่มีการเหลื่อมนะครับคุดหน้าคุดหลังตรงกันนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้านี่คือด้านหลังนะครับอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งที่เป็นโพลีนะครับเป็นโพลีนะครับ นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งส่วนนี้คือแบบที่สองนะครับแบบที่สองนะครับ จะจะคล้ายกันมากนะครับแต่เป็นกระดาษนะครับ ก็เปลี่ยนจากโพลีนะครับ แบบที่สองก็เปลี่ยนจากโพลีไปเป็นกระดาษนะครับนะครับ เอ่อ ก็เป็นรุ่นที่สองที่เอ่อคล้ายคลึงกับรุ่นที่หนึ่งนะครับกับห้ารุ่นก่อนมากรุ่นห้าสิบบาทแต่ก่อนมากแต่ต่างกันตรงที่ใช้เปลี่ยนวัสดุพิมพ์เป็นกระดาษเท่านั้นเองนะครับเปลี่ยนจากโพลีเป็นกระดาษนะครับนะครับ เนื่องด้วยโพลีธนบัตรโพลีไม่เป็นที่นิยมในสมัยนั้นนะครับไม่เป็นที่นิยมก็เลยทำธนบัตรรุ่นนี้ขึ้นมาใหม่เป็นรุ่นกระดาษขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะว่าโพลีมันลื่นหรือว่ามันยังไงก็ไม่ทราบก็คือไม่นิยมกันก็เลยพิมพ์รุ่นสองขึ้นมาเป็นรุ่นกระดาษนะครับแต่ปัจจุบันนี้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีพิมพ์รุ่นโพลีที่เป็นแบงค์ยี่สิบของรัชกาลที่สิบอยู่นะครับนะครับ ก็มันก็ททุ่นราคาในการผลิตได้เพราะว่าการเป็นกระดาษใช้เวลานานก็เปื่อยยุ่ยนะครับแต่เป็นโพลีเนี่ยมันก็ยังใหม่แล้วก็เอ่อไม่สีไม่ซีดไม่เปื่อยยุ่ยนะครับนะครับนั่นข้อดีของโพลีนะครับนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับนี่ครับก็ขนาดก็เท่ากันนะครับขนาดก็เท่ากันนะครับคือ เจ็ดจุดสอง นะครับคูณ สิบสี่จุดสี่ ครับขนาดเท่ากันนะครับตอนรุ่นหนึ่งรุ่นสอง เอ่อเฉดสีก็เฉดสีเดียวกันนะครับสีออกสีฟ้าๆเหมือนกันนะครับ รุ่นสองนี้ออกมาให้เริ่มแจกจ่ายแลกซื้อกันก็วันที่สี่เอ้ยวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งตุลาคมสี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับรุ่นนี้ออกมาให้แลกกันนะครับ นะครับ ก็จะ ต่างจากรุ่นแรกก็ประมาณสี่เจ็ดเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับนะครับ เจ็ดปีนะครับ แล้วขนาดก็เป็น แบบเดียวกับรุ่นหนึ่งนะครับนะครับ แตกต่างกันนะครับดูข้อแตกต่างนิดนึงครับข้อแตกต่างอยู่ที่ขอบ ตรงช่วงลายน้ำนะครับนะฮะ อันนี้ลายน้ำ ลายน้ำจะใหญ่ครับส่วนของเก่าลายน้ำ จะเล็กเห็นไหมครับเห็นไหมครับลายน้ำจะเล็กนะครับส่วนเป็นกระดาษหรือว่ารุ่นสองเนี่ยนะลายน้ำจะใหญ่นะครับนะครับใหญ่กว่านะครับลายน้ำจะใหญ่กว่าแล้วครับ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ธนบัตรรุ่นที่สองนี่ยังมีการฝังแถบเส้นใยนะครับนี่ครับฝังแถบเส้นใยนะครับ แนวตั้งนะครับฝังแถบเส้นใยครับ นะครับ และในนี้ถ้าส่องด้วยกล้องเราจะเห็นคำว่ารัฐบาลไทยอยู่ในเส้นใยนี้นะครับ และส่วนที่เป็นดาวนะครับนะครับนี่ครับ รุ่นที่หนึ่งตรงนี้เป็นดาวนะครับเห็นไหมครับรุ่นที่สองตรงนี้เปลี่ยนจากดาวนะครับ เปลี่ยนจากดาว ไม่เอ่อเปลี่ยนจากดาวแล้วเมื่อส่องแล้วจะเห็นเป็นเลขห้าศูนย์นะครับ เอ่อเห็นไหมครับเมื่อส่องแล้วจะเห็นเป็นเลขห้าศูนย์นะครับ ส่วนรุ่นที่หนึ่งเป็นดาวนะครับรุ่นที่หนึ่งเป็นดาว นะครับ ส่องแล้วก็ไม่เป็นเลขนะครับเป็นดาวเหมือนเดิมนะครับส่วนรุ่นที่สองนี่นะครับ ตรงที่เป็นตำแหน่งดาวตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับเปลี่ยนจากดาวนะครับเมื่อเมื่อเราส่องกับแสงแล้วจะเป็นเลข ห้าศูนย์นะครับเห็นไหมครับจะเป็นเลขห้าศูนย์นะครับอันนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นิดนึงครับจากตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้ที่เป็นลาย ธรรมดานะครับก็จะเป็นรูป ดาวดอกดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้นะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็น เป็นข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างระหว่าง ธนบัตร แบบสิบห้าราคาห้าสิบบาทรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองนะครับ หลักใหญ่ๆเลยคือเปลี่ยนจากผลิต เป็นโพลีจากเป็นโพลีเป็นกระดาษนะครับแล้วก็ลายน้ำนะครับลายน้ำจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตรงดาวตรงนี้จะเป็น เลขตัวเลขห้าสิบบาทครับนะครับด้านหลังก็เหมือนกันครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นะครับพระปฐมเจดีย์เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น กล้อง แล้วก็ รูปโลกเหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแบบกระดาษนะครับแบบกระดาษนะครับ ทั้งสองแบบนะครับทั้งสองแบบตอนนี้ก็เอ่อไม่เคยเจอกันในท้องตลาดแล้วนะครับเพราะว่า รุ่นรุ่นนี้ก็จะหายไปจากเอ่อ ระบบแล้วนะครับหายจากระบบแล้วครับจะมีก็ในในหมู่นักสะสมหรือว่าร้านที่จำหน่ายธนบัตร ให้สะสมนะครับท่านั้นนะครับตามเว็บก็ยังมีครับแต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับตามเว็บนะครับราคาค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ต้องเลือกให้ดีนะครับแล้วก็มีลายเซ็นนะครับมีลายเซ็นข้อสำคัญคือจะมีลายเซ็นที่เอ่อมีราคาก็จะมีลายเซ็นที่แตกต่างกันไปนะครับครับอันนี้เป็นแบบที่สองกับแบบที่หนึ่งนะครับ เอ่อชนิดราคาห้าสิบบาทนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นแบบสิบห้านะครับเป็นแบบสิบห้านะครับเอามาให้ชมกันครับระหว่างข้อแตกต่าง แบบสิบห้ารุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองมันจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอันนี้เอามาให้เรียนรู้ด้วยกันนะครับไม่ได้มารับซื้อหรือว่าจำหน่ายประการใดนะครับอันนี้เอามาบอกกันนะครับว่ารุ่นนี้มีสองแบบนะครับมีสองแบบบางท่านอาจจะว่าเคยทันทันแค่แบบเดียวนะครับไม่เคยเห็นแบบที่สองหรือว่า เอ่อเคยทันแบบที่สองไม่เคยเห็นแบบที่หนึ่งอันนี้ครับข้างบนนี่แบบที่หนึ่งนะครับข้างล่างนี่แบบที่สองนะครับข้างบนเป็นโพลีนะครับข้างล่างเป็นกระดาษนะครับเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ